วัดวังทิพย์นะครับวัดวังทิพย์เรียนเชิญครับเรียนเชิญรับรางวัลครับ รับรางวัลจากท่านกำนันนะครับขอบคุณกับขอบคุณท่านกำนันนะครับ ท่านกำนันบุญโฮมนะครับที่ให้เกียรติมามอบรางวัลในครั้งนี้ครับ ครับ เพื่อให้ตื่นเต้นกว่านะครับ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่รักที่หนึ่งครับท่าน อนันโตวิริยเวชนะครับเรียนเชิญมอบรางวัลที่หนึ่งครับ เรียนเชิญท่านบนเวทีครับ และเรียนเชิญท่านผอ.สมพงษ์นะครับ ขึ้นมอบรางวัลที่สอง ต่อเนื่องนะครับ ครับสำหรับชนะเลิศที่หนึ่งนะครับชนะเลิศในการแสดงวันนี้นะครับ นะครับเชียร์กันเองครับเหลือสองโรงเรียนนะครับคิดว่าโรงเรียนไหนจะได้ล่ะครับเชียร์กันเองครับเชียร์กันเองนะครับ ผู้ชนะเลิศวันนี้นะครับได้แก่โรงเรียนวัดเกาะกระชายนะครับ วัดเกาะกระชายชนะเลิศนะครับวันนี้นะครับรับรางวัลจากท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่รักที่หนึ่งนะครับ นะครับอ้าวถ่ายรูปสวยงามครับถ่ายรูปสวยงามนะครับ นะครับ นะครับ ครับขอครับกราบขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่รักที่หนึ่งครับมอบรางวัลครับเรียนเชิญท่านผอ.สมพงศ์ครับมอบรางวัลนะฮะรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ครับ อารวมเลยนะฮะน้องรวมเลยเดี๋ยวรับตรงเดี๋ยวชมเชยเดี๋ยว ค่อยว่าทีหลังรวมเลยฮะแจกเลยฮะจากโรงเรียนวัดกุดตะเคียนครับรับเลยฮะรวมกันเลยฮะน้องจับมือพร้อมกันเลยน้องรับมือพร้อมกันเลยนะฮะเพราะเราเป็นชุดเดียวกันน่ะชุดเดียวกัน มอบอีกชุดใช่ไหม ฮะ มอบไปแล้วนี่ เหรอ